สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am Ekka Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถยนต์ที่เป็นกระแสตลาด เป็นทั้งกระแสนิยมและกระแสดราม่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่ได้เอ่ยถึงเขานะครับผม Honda Hrv eHev ครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement.
โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาอธิบายรายละเอียดตัวรถแบบคร่าวๆนะครับผมว่าเจ้า Honda Hrv eHev ตัวนี้มันมีดีอย่างไรและเส้นสายมันเป็นอย่างไร แน่นอนว่าช่องอื่นเขาคงรีวิวกันไปหมดแล้วแหละ อาจจะอธิบายตัวรถคร่าวๆนะครับผมแต่ที่สำคัญก็คือว่าผมอยากจะอธิบายเรื่องการใช้งานต่างๆของเจ้า Honda Hrv eHev ตัวนี้นั่นเองครับผมมาดูในส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับผม Honda Hrv eHev ตัวนี้ผมซื้อเป็นรุ่นท็อปมาแล้วครับผมก็คือเป็นรุ่น RS นะครับ RS ตัวนี้ 1.179 ล้านนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสี Premium Sunlight ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้จะเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับผมก็คือ 1.189 ล้านครับแต่ว่าถ้าใครจะสนใจรุ่นรองท็อปนะครับผมก็ 1.079 ล้านนะครับผมถ้าเป็นตัว E 979,000 บาทนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมมากๆเลยทีเดียวครับผมสำหรับเจ้า Honda Hrv eHev ตัวนี้ครับผมอยากให้ทุกคนมาดูมิติของตัวถังรถก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ครับผมความยาวของเจ้า Honda Hrv ตัวนี้คือ 4.3 เมตรนะครับผมถ้าเป็นความกว้างจะเป็นประมาณนะ 1.8 เมตรครับผมนะ 1.8 เมตร แล้วก็ความสูงนะครับผมความสูง 1.6 เมตรนะครับผมที่สำคัญคือที่ผมเลือกเจ้า Honda Hrv ตัวนี้เพราะว่าผมชอบความสูงของเขาจากพื้นเขาสูงถึง 196 มิลลิเมตรทีเดียวนะ 19.6 เซนนะทุกคนส่วนเรื่องความจุของถังน้ำมันนะครับผมความจุของถังน้ำมันบรรจุน้ำมันได้ 40 ลิตรนะครับผมแล้วก็เติม E10 เติม E20 เติม 91 เติม 95 ได้เลยยกเว้น E85 เติมไม่ได้นะจ๊ะในส่วนของถุงลมนิรภัยของ Honda Hrv นะครับผมก็มีทั้ง ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ตรงม่านนิรภัยนะครับผม ในส่วนของ Honda Sensing นะครับผมก็มีระบบช่วยเบรกเตือนการชนหน้าอัตโนมัตินะครับผมเตือน เมื่อเราขับรถมาแล้วมีคนเดินตัดเข้ามาหรือว่าจักรยานตัดเข้ามามันจะช่วยเบรกให้อัตโนมัตินะครับผมก็คือระบบ CMBS นั่นเองนะครับผมและก็มีระบบช่วยควบคุมเดินรถให้อยู่ในช่องทางการเดินรถนะครับผมก็คือระบบ LCAP และยังมีระบบเตือนช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะครับผมที่เรียกว่าระบบ RDM with LDM นะครับผมแล้วก็ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับผมก็มีอยู่ในรถคันนี้เช่นเดียวกันนะครับ อีกนิดนึงลืมไปมันมีระบบที่ เตือนด้วยนะเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ครับผมเขาเรียกว่าระบบ LCDN นะครับผมก็เฮ้ยจัดว่า งามอยู่ถือว่าให้มาเต็มๆจริงๆนะครับผมสำหรับระบบ Sensing ของ Honda Hrv eHev ตัวนี้ครับ โอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะนำทุกคนไปถึงเรื่องระบบการใช้งานของ Honda Hrv eHev ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ครับผมมีกุญแจรีโมทอยู่นะครับผมก็ห่างจากรถ 80 เซนติเมตรนะครับผมสามารถถ้าตรงนี้ครับผมตรงนี้คือล็อกรถนะเราแต่ตรงเนี้ย นี่คือล็อกรถนะครับผมแต่ว่า ใช้ได้ทั้งข้างคนขับและคนนั่งนะครับผมถ้าเราเสียบมือออกไปครับผมเสียบมือปุ๊บเห็นไหมครับ รถจะเปิดนะครับผมพร้อมกระจกก็จะ เปิดขึ้นมาด้วยนะอ่ะเราเข้าไปด้านในคนขับกันเลยแล้วกันนะครับ อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมด้านข้างคนขับนะครับผมอ่ะล็อกรถครับ นี่ก็แตะแค่3ขีดตรงนี้ครับ นะแต่3ขีดตรงนี้ก็ล็อกรถได้เลยนะครับผมถ้า เรามีกุญแจอยู่ในมือนะครับผม80เซนนะครับผมก็ถ้าเราเปิดก็เนี่ยครับเอามือจับปุ๊บมันก็เปิดเลยนะครับผมนะโอเคทีนี้ มีอะไรบ้างนะครับผมผมจะพาทุกคนไปดูตรงนี้ก่อนละกันครับ ด้านบนคือ ฝาเปิดฝาถังน้ำมันนะครับผมด้านล่างคือเปิดฝากระโปรงครับผมผมเปิดถังน้ำมันด้วยเลยแล้วก็ฝากระโปรงด้วยเลยนะครับโอเค ไปดูกันครับผมไปดูฝาถังน้ำมันก่อนละกันนะครับผม นี่นะครับก็ฝาถังน้ำมันเป็นแบบนี้นะครับผมแน่นอนว่าเติม 9195 ได้เติม E10 E20 ได้นะครับผมแต่เติม E85 ไม่ได้นะจ๊ะอ่ะมาดู ที่ฝากระโปรงหน้านะครับผมฝากระโปรงหน้าตัวนี้ค่อนข้างหนักเปิดอย่างไรนะครับผมอ่ะนี่ครับ ไปตรงที่ตัว H นั้นนะครับผมมันจะมีเหมือนกับว่ามีสลักตรงนี้ครับ มองไม่เห็นนะเนาะเนี่ยครับมีสลักนี้ดันไปด้านขวาครับผมแล้วก็ ดึง เดี๋ยวนะ ดันไปด้านขวาแล้วก็ยกขึ้นมาครับแหมมันต้องสองมือเนาะ โอเคโหหนัก หนักจริงทุกคนหนักจริง ขุมพลังของเจ้า Honda Hrv eHev ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร eHEV นะครับผมเป็นเบนซิน 4 สูบนะ 1,500 ซีซีนะครับผมให้กำลังสูงสุด 105 แรงม้านะครับผมแรงบิดที่ 127 นิวตันเมตรนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมแต่ว่ามันทำงานพร้อมด้วยกับเจ้ามอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับผมพละกำลังเมื่อรวมกับเจ้าเครื่องยนต์เนี่ยมันจะสูงถึง 131 แรงม้า 253 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว จัดว่าทีเด็ดมากชอบนะครับผมแม้ว่ามันจะไม่แรงเท่า Civic ก็ตามนะแต่ก็ในระดับที่ของรถ BSUV ที่เป็นไปอยู่ก็ถือว่าดีงามมากแล้วครับวิธีการปิดฝากระโปรงนะครับผมดึงสลักตรงนี้ครับปึ๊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 บนี่ดึงตรงนี้นะครับผมแล้วก็ มือเดียวนะต้อง โอเคเนี่ยครับผมก็ สลักไว้ตรงนี้นะ แล้วก็โอ้โหหนักมากทุกคนครับ เนี่ยครับ เอาไว้สัก เกือบเกือบฟุตนะ โยนลงมาเลยครับ โอเค อย่ากดนะครับผมเซลล์บอกว่าอย่ากดนะ ให้ยกขึ้นแล้วก็ปล่อยลงเลยนะครับผมมันก็จะล็อกได้พอดีนะครับผมสำหรับเจ้า Honda Hrv eHev ตัวนี้ครับ ลืมบอกไปภายนอกด้านหน้านะครับผมไฟเลี้ยวของ Hrv RS ตัวนี้ก็คือเป็น sequential นะครับผมแต่จริงๆแล้วช่องหลายช่องบอกกันไปแล้วนะเนอะนะครับผมมันทั้งมี amp up แล้วก็เป็นกระจังหน้า 3 มิติอย่างนี้นะครับผมนะไม่จะไม่พูดมากนะครับผมมาดูที่ล้อดีกว่าครับผมล้อ RS ในส่วนของ RS ให้เป็นล้อขอบ 18 นะครับผมแต่ว่าอันนี้ล้อผมไปเปลี่ยนมาแล้วนะ อย่าไปสนใจนะครับผมล้อนิชเวโรนานะครับผมอ่ะช่างมันนะครับผมแต่ว่า พูดถึงยางแล้วกันยางเป็น Bridgestone Alenza นะครับผม 22550 ขอบ 18 นะครับผม และก็หลังคานะครับผมเป็น panoramic glass roof นะครับผมเปิดไม่ได้นะ มันไม่ใช่ซันรูฟหรือว่า moonroof เลยมันคือ glass roof เฉยๆนะครับผมเป็น panoramic ด้วยนะครับผมในส่วนของฟิล์มนะครับผมที่ผมเลือกใช้นะคือฟิล์ม Aestoma นะครับผมอันนี้ไม่ได้แถมนะครับผมอันนี้ซื้อนะครับผมก็เป็นฟิล์ม Aestoma เป็นฟิล์มนิรภัยนะครับผม 60%รอบคันนะครับผม มาดูครับ รอบคัน 60%เป็นแบบนี้ครับ ทุกคนครับ นะ โอเค อ่ะส่วนเห็น ถ้า ภายนอกเป็นยังไง ภายนอกเป็นยังไง ภายในเป็นยังไงอันนี้ครับผมภายในก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ นะ โอเค ก็ถือว่าโปร่งอยู่พอสมควรนะสำหรับ Aestoma 60%นะครับ มาดูในด้าน kick sensor ดีกว่านะครับผมท้ายรถนะครับผมอ่ะเตะปุ๊บ ง่ายมากครับทุกคนครับผมว่าเซนเซอร์ Honda Hrv ตัวนี้เจ๋งว่ะ มันทำให้ ง่ายๆ เราเตะคลิกเดียวปุ๊บ เนี่ยครับ แม่นมากครับทุกคนครับ เตะไปตรงตัว H เนี่ยแหละครับนะ เนี่ยครับ เตะไปตรงตัว H แล้วเตะจึงเดียวพอครับเอาดูใหม่ปุ๊บเนี่ยครับ ไม่ต้องเตะค้างไม่ต้องอะไรเลยแค่แบบว่าจิ้มไปปุ๊บแล้วก็เอาออกเลยนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับ capacity ภายในนะครับผมว่ามันเล็กนะ ผมว่ามันเล็ก ตรงนี้คือไม่มียางอะไรนะครับผมตรงนี้มีเป็นชุดซ่อมยางมาให้แล้วก็แม่แรงนะครับผมมีไฟ2ดวงนะครับผมแล้วก็ มีถาดนะครับผมแต่นี้ซื้อเองนะซื้อเอง อันนี้ซื้อเองหมดเลยนะครับผมแล้วก็ มีเป็นช่องวาง ตรงนี้นะครับผมสำหรับวางของที่แบบว่ามีกลิ่นนะครับผมมันก็จะไล่กลิ่นออกไปทางช่องไหนก็ไม่รู้แล้วนะครับผมอ่ะโอเค รถผมมีเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับผมซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ได้มีในสเปค Honda นะครับผมขอเซลแถมเอาเองนะครับผมทุกคนครับ Honda Hrv ยังมีลูกเล่นอีกอันนึงนะครับผมก็คือว่าถ้าเรากดปุ่มนี้ครับผมเป็น walk away door lock ครับเนี่ยเราสมมุติว่าเราวางของอยู่แล้วเราไม่มีมือจับนะครับผมนะเราถือของออกมาเอาเราโกยของถือของออกมานะแล้วเราไม่มีมือจับ เราใช้ข้อศอกตรงนี้นั่นก็ได้ ปุ๊บ นะเดี๋ยวนะ ยัง มันจะมีขึ้นสีเขียวนะครับผมขึ้นไฟสีเขียวพอเราเดินถอยออกมามันก็จะปิดอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ใช้ได้นะทุกคนโอเคไหมโอเคไหมนะครับ ต่อมามาดูด้านหลังกันบ้างครับทุกคนครับ ด้านหลังนะครับผมนี่ ด้านหลังตรงนี้ภายในจะเป็นยังไงเข้าไปดูก่อนละกันนะเบาะนะครับผมพับได้60-40นะครับผมนี่ครับตรงนี้นะดึงขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ พับได้เลยนะครับผมแบนราบไปกับพื้นได้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนู้นก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะมีปัญหานิดนึงก็คือว่ายกสูงครับนี่ครับยกสูงนะมันต้องแบบดันเข้าไปแล้วก็ล็อกโอ้โห ถึงจะล็อกได้นะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันล็อกไม่ได้ครับ มันล็อกไม่ได้เนี่ยข้อเสียตรงนี้นะมันแปลกๆอยู่นะ มันต้องแบบว่าเห็นไหมมันต้อง ทุกคนเห็นไหมเอาใหม่นะเอาใหม่นะคือถ้าอย่างนี้นะ ปกตินะดันขึ้น ดันขึ้นแล้วล็อก มันไม่เห็นไหมว่ามันไม่นั่น ต้องดึงมาอีกทีนึง จบเนี่ยครับผมต้องทำ2ครั้งนะทุกคนครับไปดูข้างนู้น ด้วยละกันครับทุกคน นี่ เหมือนกันนะครับผมข้างนี้ 60-40 เช่นเดียวกันนะครับผมมีสลักตรงนี้นะปุ๊บไปนี่ครับ เห็นไหม โอ้โหแบนราบเลยเจ๋งมากนะครับผมทุกคนครับแต่ว่า หนักกว่าทุกคนครับ ยก อึ๊บเนี่ยฮะยกปุ๊บใช่ไหมแล้วเราพับไปอย่างเงี้ยใช่ไหมมันไม่ล็อกนะครับทุกคนมันต้องกรึกไปอีกทีหนึ่งนี่เราก็สามารถวาง ของในแนวสูงได้ครับทุกคนครับ โอเคตอนนี้ผมมาอยู่ด้านหลังของเจ้า Honda Hrv eHev แล้วนะครับผมทุกคนครับดูสิว่าความสูงเป็นยังไงบ้าง ความสูงผมสูง 183 นะทุกคนก็ อาจจะติดหน่อยๆนะติดนะ ไม่หน่อยอะติดเลยถ้าเป็นแบบ 183 นะแต่ ความนุ่มของเบาะผมว่า เฉยๆผมว่าไม่ ได้นุ่มมากแล้วก็ที่เป็นข้อติตรงนี้คือ มึงจะทำนูนมาทำไม แล้วถ้าแบบว่าคนนั่งกลางๆอย่างเงี้ย คนนั่งกลางๆจะแบบโอ้โห นั่งลำบากทุกคน นั่งลำบากมากมันไม่ได้อยู่ในวิสัยที่จะนั่งได้อะครับทุกคนนะครับนะ แล้วก็มีที่วางนี้ อันนี้กระดูกไม่มีกระดูกที่จะมีกระดูกแล้วไม่มีกระดูกผมไม่ได้สนใจอะไรมากเลยมานะครับผมมีที่วางแก้ว2แก้วนะครับผมนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ชอบมากๆเลย จะทำให้มันนูนๆทำไมไม่ทำให้มันเรียบๆนะครับผมให้มันนั่ง3คนได้สบายๆแต่นี่นั่ง3คนไม่ได้ครับผมลำบากมันไม่ได้เลยนะ คือถามว่าโอ้โหแบบมัน ไม่ได้อะทุกคนดูดิ นั่งสามคนแบบอะไรอะอะไรอะ มันคืออะไรทุกคน <laughs> นะอ่ะมีแอร์ให้แล้วก็มี USB ให้2ช่องนะครับผมมีนี่ที่วางของวางแก้วน้ำอะไรก็ว่าไปมี อ่ะโอเคโอ้ยนี่มีโอ้ยเนี่ยมีให้เสียบมือถือได้ด้วยครับทุกคนครับเนี่ยมีที่เสียบให้ถ่ายมือถือนะเล็กๆน้อยๆก็โอเคนะเนี่ยมีที่เสียบมือถือให้ทั้ง2ที่นั่งเลยนะครับผมมี ลำโพงอันนี้น่าจะเป็นตัว RS นะครับทุกคนครับนะมีลำโพงใหญ่ลำโพงเล็ก มีเป็น tweeter กับลำโพงใหญ่นะครับผม นะ เข็มขัดนิรภัยมีให้ อันนี้คืออะไรอ๋อโอเคสามเลยนะ3ที่นั่งนะครับผมเข็มขัดนิรภัยนะ โอเคตรงนี้คือช่องระบาย อากาศนะครับผมก็คือดูดแอร์เข้าไประบายแบตเตอรี่ของไฮบริดนะครับผมนะมีมือจับ ตรงนี้2อันนะครับผมแล้วนี่ไฮไลท์ของเขาในรุ่น RS ก็คือว่า เนี่ยครับ Panoramic Sunroof ครับ ปึ๊บโอเคนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้โหดูหรูมากแต่ร้อนไม่ร้อนค่อยว่ากันอีกทีนะครับทุกคนครับ <laughs> นะเนี่ยครับโอ้โหเป็นไงเป็นไง วิว top เลยทุกคนนะครับผมนะแต่ว่า มึนหัวไม่มึนหัว ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะครับผมอ่ะน่าจะมีประมาณนี้สำหรับ แถวหลังของ Honda Hrv eHev นะครับผม มาดูข้างหน้ากันบ้างนะครับผมนะอ่ะมาไปทางฝั่ง คนนั่งก่อนละกันนะคนนั่ง ขี้เหร่นิดหน่อยนะเป็นตัวท็อปแต่ว่าต้องเขาเรียกอะไรอ่ะต้อง manual เอานะครับผม ไม่สามารถปรับเบาะอะไรได้นะครับผมนะครับก็ต้อง manual เอาทั้งหมดเลยอัตโนมือนะครับผมนะก็ เป็นดีไซน์ปกติสำหรับคนนั่งนะครับผมนะแอร์ก็นี่ครับเอ้ยเราจะไปตรงนู้นทำไมใช่ไหมก็เอาตรงนี้ก็ได้ไหม แอร์คืออันนี้ปิดนะครับอันนี้ปิด อันนี้ให้ออกลมทางนี้นะครับผมแต่ทำนู้นเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยทำไมมันเย็นมือจังวะ เปิดไปตรงนี้ครับผมมันก็จะออกข้างๆออกข้างๆไปนะครับโอเคประมาณนี้ ในส่วนของที่นั่งคนขับนะครับผมก็ปรับระดับได้8ทิศทางนะครับผมนี่ไปข้างหน้า ไปข้างหลัง ยกเหยียยกต้นขาได้นะครับผมยกต้นขาได้ยก ข้างหลังได้นะฮะเห็นไหมยกข้างหลังได้นะครับ แล้วก็ดันปรับพนักพิงนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับผมไปได้8ทิศทางนะครับ เมื่อเข้ามาภายในแล้วนะครับผมด้านคนนั่งก็มีเก๊ะเก๊ะมันหน่วงว่ะเอ้ยเก๊ะมันหน่วงนะเจ๋งดีว่ะเก๊ะมันหน่วงนะครับผมมีช่อง USB ตรงนี้นะมีช่องเก็บแว่นตาเก็บอะไรแต่ว่าทำไมถึงไม่ทำช่องเก็บแว่นตาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็ไม่มีไม่เป็นไรช่างมันนะครับผมแล้วก็มีสาย Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะครับผมก็เสียบตรงนี้นะครับผมแล้วก็มี Wi-Fi Charge นะครับผมได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว RS นะครับผม นะแล้วก็มีที่บังแดด ที่บังแดดมีไฟด้วยนี่โอเคว่ะนะครับผมแล้วก็มีให้ทั้งคนนั่งและคนขับเลยนะนี่ มันต้องอย่างนี้ครับทุกคนครับ มันต้องอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ซันรูฟนะข้างบนนะครับผมก็ แล้วก็ไม่ใช่อัตโนมัติด้วยก็เป็นอัตโนมือครับนี่ครับเวลาร้อนใช่ไหม หัวร้อนหัวร้อน งานประกอบก็ปิดสนิทอยู่พอสมควรผมว่างานประกอบคันของผมดีนะแต่คันอื่นผมไม่รู้นะครับทุกคนครับ เนี่ยครับ นะเป็น panoramic glass roof ครับทุกคนครับนี่ เนาะ โอเคแล้วก็มีที่วางแก้วนะครับผมที่วางแก้วเนี่ยมีที่วางแก้ว2ที่นะครับผมแล้วก็ เนี่ยครับ กล่องเก็บสัมภาระ เล็กไปนิดนึงนะทุกคนนะ เล็กไปนิดนึงนะครับผม ก็มี ที่วางนะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำของคนขับด้วยนะครับผมอ๋อคนนั่งก็มี นะครับคนนั่งก็มีนะครับผมนะโอเค เราสตาร์ทรถกันเลยดีกว่าทุกคนครับเพราะว่า เหนื่อยแล้วร้อนแล้วนะครับผมอ่ะสตาร์ทยังไงเดี๋ยวผมนะผมต้องเหยียบเบรกคือต้องบอกว่า ผมมาจากสายเกียร์ manual เกียร์กระปุกครับทุกคนพอเวลามาขับเกียร์ออโต้จะรู้สึกงงๆนิดนึงว่าเฮ้ย สตาร์ทไงวะอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะงงๆนิดนึงนะครับผมอ่ะ กด ต้องเหยียบเบรกนะเหยียบเบรกแล้วปุ่ม power จะมีไฟขึ้นมาครับผมกดปุ๊บ สตาร์ทแล้วจ้า โอเค นะ นี่ นะ สวยงามสวยงามสวยงามหน้าจอเป็นแบบ TFT นะครับผม7นิ้ว นะครับผมเป็น TFT 7 นิ้วแต่ว่าอีกกระป๋องนมไม่ใช่กระป๋องนมกระป๋องตู้ปลา ตู้ปลานี่ขัดใจอยู่นิดนึงแต่ว่าใช้ไปมันก็คงไม่เป็นไรอะครับทุกคนครับนะอุ้ยลืมเปิดแอร์ เปิดแอร์ก่อนเปิดแอร์ก่อน โอเค ตู้ปลาตัวนี้ก็8นิ้วเนาะ8นิ้วนะครับทุกคนครับเนาะโอ้ยแอร์ร้อนว่ะ โอเคนะครับผมก็ เป็นแสดงระดับมาตรวัดหน้าจอ TFT 7 นิ้วนะครับมีอะไรอีกเอ่ยที่ต้องรู้ทุกคนต้องรู้อันนี้ครับผมถ้าปุ่มนี้ครับผมก็คือว่าปรับระดับ ความสว่างนะครับผมเป็นปรับระดับความสว่างของหน้าของหน้าจอนะครับโอเคประมาณนี้ นะจ๊ะ อ่ะนี่นะครับ Drive Mode ตอนนี้ผมขับอยู่ที่โหมด normal นะครับผมถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นโหมด Econ หรือโหมด Sport ก็มาที่ Drive Mode ตัวนี้ครับผม Drive Mode นี่ปุ๊บ ขึ้นถ้าขึ้นคือนี่ครับผมหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับผมเป็นโหมด Sport นะครับผมถ้าดึงลงมาที่นึง ดึงลงมาก็เป็น normal นะครับผมนะแล้วก็ กดต่ำลงมาคือ Economy นะครับผมนี่เป็นหน้าจอ Economy นะครับเนี่ยคือ Drive Mode ผมชอบ Normal ที่สุดผมว่ามันประหยัดน้ำมันที่สุดจริงๆนะครับผมนะในส่วนของปุ่มเบรกมืออัตโนมัตินะครับผมนี่ครับผมก็ยกขึ้นครับ ยกขึ้นก็มีไฟสีแดงขึ้นมานะครับผมก็จะมีไฟเบรกมืออัตโนมัติขึ้นมานะครับผมเวลาจะปลดทำไงก็เหยียบเบรกก่อนนะครับผมเหยียบเบรกปุ๊บแล้วกดลงครับผมเนี่ยกดลงก็ หายนะแต่ว่าถ้าคุณกด ยกเบรกมืออัตโนมัติขึ้นมานะแล้วก็กดปุ๊บมันจะไม่ได้มันจะฟ้องว่าเราต้องเหยียบเบรกก่อนครับทุกคนครับเหยียบเบรกปุ๊บแล้วกดครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมส่วน เบรก อัตโนมัติเวลาสมมติว่า เราจอดไฟแดงอยู่แล้วเราขี้เกียจไปเข้าเกียร์ N หรือเข้าเกียร์ P อย่างเงี้ยทุกคนครับผมก็มี auto brake hold ให้ครับผมกดปุ่มนี้ครับผม auto brake hold มันก็จะ เนี่ยครับ brake hold ตรงนี้นะครับผมเวลาเราเคลื่อนที่ไปนะทุกคนครับเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ D นิดนึงแล้วกันนะเห็นไหมเห็นไหมพอเข้าเกียร์ D ปุ๊บใช่ไหม มันจะขึ้น auto brake hold นะครับผมรถจะไม่เคลื่อนที่ครับทุกคนรถจะไม่เคลื่อนที่นะแต่ว่าพอเราเหยียบคันเร่งไปนิดนึงเห็นไหมว่ามันเคลื่อนที่แล้วนะครับผมนะมันก็จะปลด brake hold อัตโนมัติเลย อันนี้ดีมากๆนะครับต่อมามาดูในส่วนของอะไรดีโหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมปุ่มบนหน้าจอ นะครับผมนี่มีปัดฝนอัตโนมัติด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผม มาดู4ปุ่มท้ายตรงนี้ก่อนนะครับนี่4ปุ่มตรงนี้นะครับผมปุ่มนี้คือเวลาเรา คือเนื่องจากว่าเราขับด้วยพลังงานไฟฟ้าก็มีใช่ไหม มันจะทำให้รถข้างนอกมันเขาเรียกอะไรคนข้างนอกอ่ะจะรู้สึกว่าไม่ได้ยินเสียงรถปุ่มนี้นะครับผมถ้ากดเนี่ย ก็ถ้ากดอ่ะคือกด off นะคือปกติแล้วมันจะ on มาให้อยู่แล้วนะครับผมก็กด on ไปเหอะเพื่อให้คนรอบข้างได้ยินเสียงตัวรถนะครับผมอันนี้คือ ฝากระโปรงท้ายนะครับผมเปิดฝากระโปรงท้าย อันนี้คือกันรถลื่นไถลคือเวลาแบบว่าสมมติว่ารถติดหล่มใช่ไหมมันก็ทำให้ประสิทธิภาพของล้อทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมสำหรับรถติดหล่มนะครับผมอันนี้เป็นปุ่มเมนูลัดนะครับผมเป็นปุ่มคีย์ลัดครับผมเป็น safety นะครับผมลองกดดูแล้วกันนะกดปุ๊บ มันจะมีตรงนี้ขึ้นมาครับผมนี่ มันจะมีนี้ครับ ระบบ RDM จะขึ้นมาเราจะเปิดไหมเนี่ยครับผมอันนี้คือระบบ CMBS นะครับผมอันนี้คือระบบ RDM ก็คือเตือนรถออกนอกเลนแล้วก็ควบคุมพวงมาลัยรถกลับมานะครับผมอันนี้ถ้าเราจะปิดก็ กดตรงนี้ครับเนี่ยครับกดตรงนี้ครับผมเลื่อนเห็นไหมถ้าเลื่อนเนี่ยก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้ครับผมถ้าจะเอาไหน ระบบ RDM ก่อนนะครับผมกดปุ่มกดตึ๊ก มันก็จะ off แล้วครับผมนะถ้าจะ on ใหม่ On ใหม่ก็ on แล้วครับ ก็กด คือเป็นการกดโอเคนะครับผม ถ้าเราจะปิดระบบ CMBS นะครับผมก็เลื่อนลงมาข้างด้านล่างนะครับผม แล้วก็กด 1 ทีครับ กดไอ้ตัวนี้นะ 1 ทีปุ๊บ ก็ปิดนะครับผม เอาเปิดไว้แล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับระบบ Safety ของ Honda Hrv ตัวนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งเรามาดูการเปลี่ยนหน้าจอดีกว่านะ การเปลี่ยนหน้าจอนะครับผมให้ กดปุ่มนี้ครับผม กดปุ่ม Home ครับ ปุ่ม Home เลยนะ เนี่ยปุ่ม Home ตรงนี้ครับ ปุ่ม Home ปุ๊บ หน้าจอตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับผม แล้วเราก็เลื่อน เลื่อนตรงนี้ครับผม เลื่อนว่าจะมีโหมดอะไรบ้าง อ่ะ power charge นะครับ ก็ดูว่า ถ้าเป็นเขียวก็คือชาร์จเข้าแบตเตอรี่ ถ้าเป็น power ก็คือใช้พลังงานขับเคลื่อนล้อนะครับผมนะ อ่ะ ถ้าไปไหนไม่ได้ก็กดปุ่ม home ครับ ปุ่ม home อีกทีหนึ่ง อันนี้ปุ่ม power flow ก็คือ อย่างเงี้ย เขียวๆเงี้ยคือ ระบบชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับผมนะ อ่ะไปอีกทีนึง อะไรอีก Range Fuel นะครับ นี่ Range Fuel ก็ กำหนดว่า เฮ้ย ตอนนี้น้ำมันคุณเหลือกิโลแล้ว แล้วก็ระยะทาง average เนี่ยครับผมใช้ไป 22.8 กิโลเมตร ใช้น้ำมันไป 1 ลิตร ถือว่าโคตรประหยัดเลยทุกคนครับนะครับ อ่ะ ต่อมา อันนี้ก็ดู speed time ค่อยว่ากัน อันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมนะ G meter นี่ไม่รู้คืออะไรครับทุกคน อันนี้ก็เป็นประมาณนี้ อ่ะ safety support อันนี้ก็มีปุ่มนี้เหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นคีย์ลัดครับผม ก็เป็นคีย์ลัดปกตินั่นแหละนะครับ เห็นไหมเนี่ย มันก็มีคีย์ลัดครับ on off เนี่ยนะ เออ เนี่ย collision mitigation เป็น on นะครับผมตะกี้นี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ กดออกไปนะครับผม อ่ะ กลับมาดูกันในฝั่งของเกียร์บ้างดีกว่า ตรงนี้มันคือเกียร์ มีเกียร์ P เกียร์ P เกียร์ R นะครับผม อ๋อ ผมลืมไปทุกคนครับ เนี่ยครับ ถ้ามีเกียร์ R ใช่ไหม เนี่ยครับผมก็จะเป็น กล้องข้างหลังนะครับผม กล้องข้างหลังนะ ผมว่ามันขี้เหร่ ผมว่าแม่งไม่ละเอียดเลยทุกคน เออ แล้วก็ Honda Lane Watch ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับผมก็ นั่นแหละ ไม่ work เลย ผมว่า แม่งไม่ work เอามากๆ เอาเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหม เราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ เนี่ยครับ เราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บนะ ก็ Honda Lane Watch ก็จะมาด้วย จะแสดงโชว์ให้เราด้วย แต่ว่า Honda Lane Watch เนี่ย ผมว่านะ มันดีตรงที่ว่า เวลาฝนตก เวลาฝนตกเราจะมองเห็น เพราะว่าถ้าเวลาฝนตก แล้วมันเปียกกระจกข้าง กระจกข้างมันจะมองไม่เห็นทำให้เรามองไม่เห็นทัศนวิสัยของรถข้างๆใช่ไหมแต่ว่า Honda Lane Watch สามารถนะครับผมเขาสามารถนะครับผมก็ถือว่า ก็ ให้ดีกว่าไม่ให้แล้วกันอ่ะนะครับผมนะ แล้วก็แป้นควบคุมนี้นะครับผมก็เพิ่มลด volume ของเสียงนะครับผมซอสก็เป็นซอสของเนี่ยครับผมเป็นซอสของ FM คือเครื่องเสียงควบคุมเครื่องเสียงนะครับผมทุกคน นะอันนี้ก็คือซ้ายขวาก็คือเปลี่ยนคลื่นนะครับผมเปลี่ยนคลื่นแล้วก็มีถ้าเชื่อมต่อโทรศัพท์เราเชื่อมต่อกับบลูทูธแล้วก็ รับโทรศัพท์ได้นะครับผมวางโทรศัพท์ได้แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้นะประมาณอย่างนั้นนะครับ โอเคต่อมา <coughs> อะไรอีกดีโอ้โหปุ่มมันเยอะเหลือเกินทุกคนครับนะอันนี้ไม่ว่ากันนะนี่ผมว่าทุกคนน่าจะมีแล้วอันนี้พับกระจกทั้งคู่นะครับผมพับกระจกหูช้างนะ เนี่ยนะครับผมพับกระจกนะครับผมแล้วก็ มีอะไรอีก เนี่ยครับอ่ะพับไปดูครับผมเนี่ยกดค้างนะครับผมกดค้างแต่ว่าด้วยความที่ว่ามัน auto ครับผมมันก็จะเด้งคืนให้เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะ ดูไหนต่อดี อันนี้คือ หลายๆคนนะครับผม Adaptive cruise control ผมว่า ตอนที่ผมยังไม่เคยใช้งานผมว่ามันใช้งานงงๆนะ ไปดูอธิบายจากช่อง YouTube หลายๆช่องผมก็งงแต่พอมาใช้งานเองทุกคนไม่งง พอมาใช้งานเองถือว่าโอเคมากๆเลยมันง่ายมากเลยทุกคนคือ เรากดตรงนี้ใช่ไหมคืออันเนี้ยเห็นไหมเรากดปุ่มนี้ครับ กดปุ่มนี้คือปิดนะ กดปุ่มนี้คือเปิดแล้วมันจะมีสัญลักษณ์ครับเนี่ย นะ เนี่ยครับ เนาะแล้วเราก็ สามารถกดเซตได้ครับ คือตอนนี้มัน off อยู่มันต้องเซตตอนรถวิ่งครับทุกคนครับ คือ พอ ไอ้ตรงเนี้ยนะก็คือ ควบคุมความเร็วตามรถคันหน้านะครับผมนะ จนถึงจุดหยุดนิ่งด้วย นะครับผมสามารถผมว่าโคตรโอเคเลยไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้แบบเวลาขับขี่ทางไกลอย่างเงี้ยผมว่ามันทำให้เราหายเมื่อยง่ายๆเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะกดอย่างนี้ครับกดปุ่มนี้ปุ๊บกดปุ่มนี้เราให้สัญญาณขึ้นใช่ไหมแล้วเราก็เหยียบคันเร่งไปสมมุติว่า80 80นะแล้วเราก็กดเซตครับทุกคน เซตปุ๊บ คือตัวเนี้ยมันเป็น off เพราะว่า รถมันไม่ได้เคลื่อนที่นะครับผมถ้าเรากดเซตปุ๊บมันจะระบบไอ้กล้องข้างหน้านะครับผมกล้องข้างหน้าตัวเนี้ยมันจะจับความเร็วของรถคันหน้าแล้วทำให้เรา ไปด้วยความเร็วของรถคันหน้าเลยแต่ว่าถ้ารถคันหน้า เขาเรียกอะไรถ้ารถคันหน้าปลีกตัวไปอีกเลนหนึ่งแล้วเราไม่เห็นรถคันหน้าแล้วเนี่ยมันก็จะขับด้วยความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับอีกอันนึงอันนี้นะครับผมควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับผมนี่ครับกดตรงนี้ครับเห็นไหมก็จะมีนี่ครับกดนี้นะ มีตรงนี้ครับนี่เห็นไหมนี่ อันนี้คือระบบ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับผมคือประมาณว่า ถ้า มันจะจับมันจะจับถนนนะครับผมเดี๋ยวถ้าเราวิ่งไปเนี่ยมันจะมีสีเขียวเลนสีเขียวไม่รู้ผมได้หรือเปล่าวะ อ่ะดูดิอ่ะ มีไหม ไม่มีเพราะว่าลืมไปว่า ลืมไปว่า มันไม่มีเส้นแบ่งช่องจราจร <laughs> มันจะจับช่องจราจรแล้วก็ขับไปตามโค้งให้เราเลยครับผม control ด้วยนะครับผมควบคุมให้อยู่ในเลนโค้งมันก็อยู่ในเลนเราแค่จับพวงมาลัยเฉยๆเดี๋ยวมันหมุนให้เองครับทุกคนถือว่าเจ๋งมากเลยนะสำหรับ Adaptive Cruise Control เวอร์ชันนี้ของ Honda Hrv นะครับโอเคผมลืมอะไรไปอีกหรือเปล่าเอ่ย พวงมาลัยไฟฟ้าให้มาเฉพาะ RS นะครับผมก็คือ เป็นอะไรอะพร้อมระบบอัตราทดเกียร์แปรผันแบบ VGR อันนี้ผมไม่เข้าใจหรอกว่ามันคืออะไรนะแต่ว่า พวงมาลัยมันค่อนข้างคมอยู่พอสมควร นะครับผมแล้วก็ ปั่นง่าย ขับง่ายไม่เบาจนเกินไปด้วยมันมีเหมือนมีหน่วงหน่อยๆด้วยนะครับผมนะแล้วก็มันมีอีกอันนึงก็คือว่าระบบชะลอความเร็วที่พวงมาลัยเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ Deceleration Paddle Shift Selector ก็อย่างนี้ครับผมเนี่ยปุ่มนี้ ครับ เนี่ยปุ่มนี้ปุ่มบวกปุ่มลบนะครับผมก็คือปุ่มชะลอความเร็วที่พวงมาลัยนะครับผม นะไม่ใช่ Paddle Shift นะเขาเรียกว่า Paddle Selector แล้วกันนะครับ อ่ะมีอะไรอีกที่ยังไม่บอกอ๋อ เกียร์ B เกียร์ B ไว้สำหรับลงเขาครับ นะฮะตรงนี้นะครับผมไว้สำหรับลงเขาก็ มันจะหน่วงขึ้นมาหน่อยนะทำให้เราขับรถสบายขึ้นแต่ว่ามันมีโหมดตรงนี้อีกนี่ครับผมถ้าเรากดตรงนี้ มันจะ ความเร็วของรถมันจะลดลงระหว่างลงเขานะ3 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมอันนี้ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีมากนะครับผมทุกคนครับ มีอีกไหม หมดแล้วนะ มีอีกไหมมีอีกไหมอีกไหมอ๋อพวกนี้ก้านกันฝนก็น่าจะปกตินะครับทุกคนครับไม่มีอะไรผมก็ ไม่ค่อยรู้ด้วยเพราะว่าโอ้เยอะเหลือเกินนะครับผมจากรถเกียร์ manual มาเกียร์กระปุกมาเกียร์ออโต้อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็มี auto high beam นะก็คือระบบ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมโอเคณตอนนี้น่าจะหมดแล้วสำหรับ Honda Hrv eHev นะครับผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง I am Ekka กันให้ด้วยนะครับผมมีปัญหาอะไรสอบถามอะไรอยากสอบถามอะไรเดี๋ยวจะมาสาธิตอีกแล้วกันนะว่าเฮ้ยการระบบการใช้งานของ Honda Hrv ตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับโอเค